เพื่อนๆครับผมวันนี้ผมอั๋น Chirdpong นะครับผมจะออกมาพูดในหัวข้อที่ชื่อว่าฉันคือใคร อ้าวเมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วว่าอั๋น Chirdpong ใช่ไหมครับแต่ที่จริงเนี่ยคือมันก็เป็นแค่ชื่อใช่ป่ะครับผมผมว่าสมมติผมบอกว่าผมชื่ออั๋น Chirdpong อย่างเงี้ยมันบอกไหมครับว่าตัวตนที่แท้จริงของผมเนี่ยคือใคร สมมติผมบอกว่าคนนั้นคือพี่จิ๊บคนนี้คือคุณบัณฑิตอึ้งรังสีคือสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นแค่ชื่อใช่ป่ะครับครึ่งชื่อเนี่ยชื่อเนี่ยมันออกมาจากจริงๆมันจะมันจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ตั้งหรือปู่ย่าตายายตั้งใช่ป่ะครับแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้บอกตัวตนที่แท้จริงของเราอะว่าเราอะเกิดมาเพื่ออะไรนะครับและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยถ้าเพื่อนๆอยากจะประสบความสำเร็จนะครับเราต้องบอกให้ได้ว่าเราคือใคร ผมมีเรื่องเล่าเรื่องนึงที่ผมชอบมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมก็คือเป็นเรื่องของกบกับแมลงป่อง นะครับไอ้ มันมีเรื่องอยู่ว่าคือไอ้เจ้าแมงป่องเนี่ยมันต้องการที่จะข้ามน้ำข้ามทะเลไปฝั่งนู้นแต่แมงป่องเนี่ยมันว่ายน้ำไม่เป็นใช่ป่ะครับแมงป่องมันก็ไปบอกกบบอกว่าเฮ้ยเนี่ยนายอะช่วยพาฉันข้ามน้ำข้ามทะเลไปฝั่งนู้นหน่อยสิไอ้กบก็บอกว่า no no ไม่มีทางอะนายเป็นแมงป่องแมงป่องนายต้องต่อยกบสิแล้วถ้านายต่อยฉันฉันก็จมน้ำตายสิเรื่องอะไรที่จะต้องพานายไปข้ามน้ำข้ามทะเลใช่ป่ะครับแต่ทีนี้ไอ้แมงป่องก็บอกว่าเฮ้ยกบนายอะเซอร์มากเลยนะนายคิดหน่อยสิฉันน่ะเป็นแมงป่องฉันว่ายน้ำไม่เป็นถ้าเกิดถ้าฉันต่อยนาย นายจมน้ำตายฉันก็ตายด้วยสิฉันจะฆ่าตัวเองตายทำไมกบก็เออใช่ make sense โอเคไปงั้นไปด้วยกันนะครับก็ก็พากันไปว่ายน้ำกันไปทีนี้พอไปถึงกลางน้ำกลางทะเลปุ๊บก็เป็นความจริงก็คือแมงป่องเนี่ยสุดท้ายมันก็ต่อยกบ และทั้งคู่ก็กำลังจะจมน้ำตาย ไอ้กบก็บอกว่าเฮ้ย นายต่อยฉันทำไมเนี่ยฉันกำลังจมน้ำตายนายก็จะตายด้วยนะนายต่อยฉันทำไมแมงป่องก็บอกว่า มันก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าฉันคือแมงป่องละมั้งแล้วสิ่งที่แมงป่องต้องทำก็คือก็ต้องต่อยกบ ไอ้เรื่องนี้มันบอกอะไรเราครับเรื่องนี้มันบอกเราว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อว่าเราคือใครเนี่ย ไอ้การกระทำของเราเนี่ยสุดท้ายมันก็จะออกมาไอ้แบบที่เราเชื่อไอ้แมงป่องครับมันคิดว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะต่อยกบนะเพราะถ้ามันต่อยกบเนี่ยสุดท้ายมันก็จะตายถูกป่ะครับแต่ว่าเมื่อลึกๆข้างในมันบอกมันคือแมงป่องเนี่ย action ที่มันต้องทำคือมันต้องต่อยกบสุดท้ายแล้วมันหนีตัวเองไม่พ้นนะครับมันต้องต่อยกบอยู่วันยังค่ำอ่ะ เนาะเหมือนกันเหมือนสมมติเราครับยกตัวอย่างสมมติเราตอนเด็กๆเนี่ยสมมติเราเคยทำข้อสอบแล้วก็เห็นศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์คะแนนแล้วคิดว่าเฮ้ยฉันมันคงโง่มากเลยพอฉันโง่มากสุดท้ายอนาคตไม่ว่าคุณจะทำอะไรฉลาดฉลาดอะทำโคตรเก่งเลยแต่ในใจมันก็คิดเฮ้ยเองเป็นคนโง่อะนายคนนี้เป็นคนโง่ไอ้ที่ฉลาดฉลาดเนี่ยมันแบบมันไม่ใช่อะมันไม่ใช่ตัวตนของคุณนะแล้วสุดท้ายก็จะต่อสู้กับตัวเองไงเฮ้ยฉันฉลาดเลยฉันโง่วะแล้วสุดท้ายถ้าคุณเชื่อว่าคุณโง่นะเป็นความเชื่อที่ฝังลึกๆนะสุดท้าย action ที่คุณทำก็จะทำโง่ๆไอ้ result ก็จะได้โง่ๆอยู่นั่นแหละ นะครับเหมือนกันถ้าเพื่อนๆอยากจะประสบความสำเร็จหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมอยากจะให้ต้องพยายาม identify ตัวเองให้ได้ว่าฉันเนี่ยคือใคร อย่างของผมเองเนี่ย สมัยก่อนผมจบวิศวะมานะผมก็ identify ผมว่าเฮ้ยผมเนี่ยน่าจะเป็นวิศวกรที่เก่งที่สุดในประเทศไทย ผมก็พยายามทำงานวิศวะพยายามผมก็ทำงานได้ดีนะผมทำงานปุ๊บแต่ลึกๆ มันก็บอกเฮ้ยมันใช่เหรอเราคือวิศวกรเหรอมันก็เหมือนกับขัดขัดกันนะครับมันก็จะสู้กันอยู่สุดท้ายมันก็จะไม่สุดอ่ะมันก็จะได้เลเวลเลเวลหนึ่งอะครับต่อมาผมคิดว่าเฮ้ยหรือผมคือนักเขียน มันก็ยังไม่ได้ inspire ขนาดนั้นจะเป็นนักเขียนหรือผมเป็นนักพูด มันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีนะครับ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยผมผมหาตัวเองเจอละนะครับ ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วผมหาตัวเองเจอละ ก็คือ The Millionaire Messenger นะครับ ผมคือใครก็คือผม identify แล้วว่าจริงๆเนี่ยผมอะคือคนที่จะส่งข้อมูลข้อมูลที่มีประโยชน์เนี่ยให้กับเพื่อนๆทุกๆคน เพื่อข้อมูลเนี่ยเพื่อจะไปเปลี่ยนชีวิตเพื่อนๆทุกๆคน หรือว่าเพื่อที่จะไปทำชีวิตให้เพื่อนๆดีขึ้น แล้วเมื่อผม identify ตัวเองได้ลักษณะนี้นะ คือแบบมันโคตรสนุกเลยอะผมรู้สึกว่าผมอะคือคนที่แบบพระเจ้าหรือจักรวาลส่งมา เพื่อที่จะรับไอ้ message ที่ดีๆอะแล้วผมก็ส่งให้ทุกคนส่งเพื่อไปเปลี่ยนชีวิตคนนะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้limit ไงว่าผมจะเขียนหนังสือ ผมจะโพสต์ Facebook หรือว่าผมจะทำสัมมนา หรือผมจะทำคอร์ส training หรืออะไรก็ตาม เพราะว่าคือไม่ว่า way อะไรที่มันจะส่ง message ไปได้ถึงคนเยอะๆอะไอเนี่ยคือมันเป็นผมไงแล้วแบบแล้วผมจะสนุกมากคือตอนนี้แบบมันร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะทำมันเกินร้อยอะมันแบบมันมันใช่เลยมันไปทั้งหมดเลยเนาะเพราะนั้นไอ้สิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นจากการที่ว่าผมรู้แล้วผม identify ได้แล้วว่าฉันคือใคร ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะครับเพราะนั้นเพื่อนๆก็เหมือนกันนะครับที่ผมจะฝากไว้เนี่ยวันนี้ถ้าเพื่อนๆกลับไปนะครับผมผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองนึกดูนะครับว่าฉันเนี่ยคือใครกันแน่ ชื่อเป็นอะไรไม่เกี่ยวนะครับเพราะชื่อเป็นคนอื่นตั้งมาให้ แต่เราอะตั้งของตัวเราเองว่าฉันเนี่ยคือใคร ฉันเกิดมาเพื่ออะไร แล้วเมื่อเพื่อนๆ identify หรือเพื่อนๆตั้งโจทย์ตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยไอ้การกระทำเนี่ยกับผมว่าการกระทำกับไอ้จิตใจเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันน่ะแล้วมันจะแบบสนุกแล้วมันจะแบบโหแบบสุดๆเลยครับ มันจะแบบสนุกมากเลย แล้วพอมันสนุกมันสุดๆนะ แล้วผมก็มั่นใจได้เลยว่าคือแบบคือผมก็เชื่อเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ success แน่นอน ขอบคุณครับ